วันนี้มีข่าวใหญ่สองชิ้น ที่ออกมาจากศาลรัฐธรรมนูญ ที่อาจจะกลายเป็นจุดเปลี่ยน สำคัญทางการเมืองที่ต้องติดตามจากนี้ไป มิถุนากรกฎาสิงหา สองสาม เดือนจากนี้นะครับคำวินิจฉัยของ สองคำร้องอยากจะอธิบายว่ามีอะไรบ้างเนี่ยนะครับน่าจะได้ข้อยุติ ออกหัวก้อยไม่ทราบนะครับแต่ว่าทำให้ บรรยากาศการเมืองกลับเข้ามาอยู่ใน บรรยากาศอึมครึมแล้วก็ ทำให้รัฐบาลดู ยังต้องงมหาเสถียรภาพที่แข็งแรงกว่านี้ต่อไปนะครับ ข่าวแรกก็คือกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญมี ประชุมวันนี้นะครับแล้วก็มีเรื่องพิจารณาหลายเรื่อง เรื่องแรกเลยที่ สะเทือนวงการ ที่กำลัง สมัครสวกันอยู่เนี่ยนะครับ มีเนื่องจากมีคำร้องคำหนึ่งจากศาลปกครองสูงสุดเนี่ย ส่งไปที่ศาลรัฐธรรมนูญเพื่อให้วินิจฉัยว่า พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการได้มาสวซึ่งเป็นกฎหมายปีสองห้าหกหนึ่งเนี่ย สี่มาตราที่เขาแจ้งไปเนี่ยขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่ นะครับซึ่งปรากฏว่าศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย มีมติว่าเนี่ยแปดต่อหนึ่งนะครับก็คือรับไว้พิจารณา นะครับแต่ศาลไม่ได้มีมาตรการคุ้มครองชั่วคราวหมายความว่าไม่ได้สั่งเบรก กระบวนการสรรหาสวไว้ก่อน งดไว้ก่อนจนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยออกมาศาลไม่ได้สั่งประเด็นนี้ ฉะนั้นก็ไม่รู้ว่าเรื่องนี้จะใช้เวลาเท่าไหร่แต่หลังๆถ้าเราดูกระบวนการพิจารณาคดีของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยค่อนข้างจะเร็ว สมัยก่อนนี่เป็นแรมปีนะครับเดี๋ยวนี้ก็ สองสาม เดือนสี่เดือนก็น่าจะจบแล้วกรณีนี้ผมก็เข้าใจว่าน่าจะ น่าจะใช้เวลาไม่นานเพราะมันเป็นข้อกฎหมายที่มันอาจจะไม่ต้องไป เสาะแสวงหาข้อเท็จจริงอะไรกันมากนะครับก็ต้องไปดูนะครับ สี่มาตราของพรปหรือพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการได้มาสวเนี่ย นะครับ มีมาตราสามสิบหก มาตราสี่สิบ สี่สิบเอ็ดและสี่สิบสอง นะครับสามสิบหกนี่จะเป็นเรื่องของ การที่กกต.ไปออกระเบียบว่าห้ามหาเสียงนี่แหละ นะครับแล้วก็ ศาลปกครองเองก็สั่งกลับเหมือนกันว่ามันหาเสียงได้ทำในเงื่อนไขได้ขนาดไหนอย่างไรจะห้ามเลยไม่ได้หรอกทำนอง นะครับแต่ศาลแต่กกต.ก็บอกว่าก็ก็ทำตามศาลก็ได้แต่ไม่ได้อุทธรณ์ คำสั่งศาลตอนนั้นกกต.ก็คล้ายๆกับก็ทำได้ในขณะเดียวกันก็ไม่ได้ยกเลิกระเบียบที่ที่ห้ามหาเสียงไว้ตั้งแต่แรก มันก็เลยลักลั่นแหละทีนี้ว่าตกลงผู้สมัครเขาก็สับสนนะว่าจะใช้แนวปฏิบัติตรงไหนอย่างไร นะครับจะต้องเป็นแนวเดียวเลยหรือยังไงนะครับกกต.ก็ ดูเหมือนเรื่องนี้ก็คลุมเครือพอสมควรนะครับก็ทำให้ผู้สมัคร บางคนเนี่ยเขาไปร้องต่อศาลปกครอง นะครับว่า มาตราเนี่ยสามสิบหกเนี่ยนะครับ และก็อีกสามมาตราสี่สิบ สี่สิบเอ็ด สิบสองเนี่ยมันขัดรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยสิบสองหรือเปล่าคือตัดสิทธิ์ทางการเมือง ของประชาชนโดยปริยายเนี่ยโดยกฎหมายเนี่ยนะครับมันทำได้หรือเปล่า นะครับ ส่วนมาตราสี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสองนี่ก็เป็นเรื่องกระบวนการเลือกกันเองแล้วเลือกไขว้เนี่ย มันอาจจะมีวิธีที่มันซิกแซกหัวกันหรือเปล่าเนี่ย รายละเอียดอันนี้ผมผมไม่ได้เห็นนะครับแต่ว่า ทั้งสี่มาตราเนี่ยศาลแปดต่อหนึ่งวันนี้ศาลรัฐธรรมนูญลงมติกันรับไว้พิจารณา นะครับก็ต้องดูว่า ศาลจะยังไงในขณะเดียวกันกระบวนการสรรหาสวก็เดินหน้าไป ในขณะที่เราก็ไม่รู้ว่าหนึ่งศาลจะบอกว่ากระบวนการสรรหาหรือตัวกฎหมายฉบับนี้ไม่ชอบเนี่ยถ้าศาลออกมา เสียงข้างมากบอกว่าพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญฉบับนี้ไม่ชอบ แสดงว่าที่เปิด รับสมัครกันมาตั้งแต่ สองอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเป็นโมฆะทั้งหมดเลยนะครับ แต่ถ้าบอกว่าชอบเสียงส่วนใหญ่ศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าชอบก็เดินหน้าต่อ นี่ก็กลายเป็น อีกหมุดหมายหนึ่งที่การเมืองไทยเดินมาถึงจุดที่ น่าผวาเหมือนกันนะครับว่าว่าจะเดินไปต่อได้ไหมอย่างไรนี่เฉพาะกรณีสวนะครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับศาลรัฐธรรมนูญวันนี้ก็มี การนัดหมายนะครับกรณีคำร้องยุบพรรคก้าวไกลกรณีมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยนะครับ ศาลบอกว่าจะนัดพิจารณาวันที่สิบสองมิถุนายน วันนี้วันที่ห้าก็อีกสัก หนึ่งสัปดาห์ สื่อมวลชน มองเรื่องนี้ตีความต่างกันบางศึกบางค่ายเขาบอกว่านัดพิจารณา หมายความว่านัดกระบวนการพิจารณานะครับว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่ยังไงจะสืบเท่าไหร่แต่บางสำนักก็พาดหัวไปแล้วว่านัดอ่านคำวินิจฉัยวันนั้นเลย สำหรับผมผมคิดว่า โอกาสจะนัดอ่านวันนั้นก็ย่อมได้นะครับเพราะว่า ข้อเท็จจริงมัน มันค่อนข้างชัดอยู่นะครับแล้วก็ มันไม่ได้เรื่องที่อาจจะต้องไปแสวงหา ข้อเท็จจริงเพิ่มเติมอะไรมากมายมันเป็นผลสืบเนื่องจากคำวินิจฉัยเดิมกรณี ที่พรรคก้าวไกลไปเสนอแก้แล้วก็เสนอนโยบายแก้ไข หรือหาเสียงกรณีแก้ไขมหนึ่งสองมันมันเป็นผลต่อเนื่องมามันนักกฎหมายบางคนก็บอกว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ต้องมาใช้เวลาเลย ใช้โอกาสที่ศาลรัฐธรรมนูญจะจะชี้ขาดวันนั้นเลยเนี่ย ลงมติวันนั้นเลยก็เป็นไปได้เหมือนหลายๆกรณีที่ผ่านมานะครับ แล้วเรื่องนี้ก็เขาก็ให้เวลาพรรคก้าวไกลมาเลื่อนมาสองครั้งแล้วนะครับยื่นคำร้องไปขยายเวลาได้มาสองครั้ง ก็ก็เป็นสิทธิ์ที่พรรคก้าวไกลจะจะใช้สิทธิ์ขยายเวลาก็ทำได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็เดือนมิถุนายนก็เป็นเดือนที่การเมืองไทยเดินมาถึงจุดที่ ที่ลุ้นระทึกกันอีกทีทั้งเรื่องก้าวไกลจะไปต่อไหม นะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องสวสุดท้ายจะล่มกลางเงา นะครับ เสียเวลากันไปเปล่าๆเสียงบประมาณไปเปล่าๆหรือว่ามันจะไปต่อได้เนี่ย ก็ยังเป็นเรื่องที่ต้องลุ้นกันยกต่อยกเหมือนกันนะครับสำหรับการเมืองไทยนะครับ